Somebody like me.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง What the Zuck Gaming by Made PJ นะคะ ก็วันนี้มาเร็วนิดนึงนะคะ วันนี้จะมาhow to มีคนถามมาในช่องนะคะ แล้วก็อยากจะทำคลิปพอดี แต่ก็ยังไม่ว่างสักที วันนี้ก็เลยแบบว่า โอเค ไม่มี stream ก็เลย อ่ะ สอนเลยละกัน คืออย่างนี้ ทุกคนอาจจะยังงงเรื่องของการทาสีเพดานใช่ไหม ไอ้มุมมอง Free Cam อะไรเนี่ย มันคืออะไร แล้วมันเพิ่งมีหรือมันมีนานแล้ว ตอบแบบโดยย่อเลยนะ คือมีนานแล้วนะคะ โดยปกติถามว่ามีตรงไหน เดิมนะคะ มันมีอยู่ในเกม เมื่อเราเข้าไปสู่โหมดใช้ชีวิต อ่ะ ก่อนเราจะพาไปสอนนะคะ เดิมเนี่ยมันมีอยู่แล้วในโหมดใช้ชีวิต โหมดใช้ชีวิตของเมย์คืออะไร ก็การที่เข้าไปเล่นในบ้านแล้วก็กดปุ่ม play อันนี้คือใช้ชีวิต ซึ่งเราอาจจะคุ้นเคยกับการที่ โอเค ถ่ายรูปน้องไม่อยากให้มีเมนู ก็เลยจะต้องกดโหมด Free Cam หรือว่ากดแท็บนะคะ ตัวอย่างการอยู่ในโหมดใช้ชีวิตก็คือเนี่ยมีน้องซิมอยู่ข้างล่างเป็นตัวละครนะคะ แล้วก็เวลาที่ถ่ายรูปจริงๆแล้ว ในโหมดใช้ชีวิตจะสามารถทำแบบนี้ได้นะคะ คือกดแท็บ ดูที่มือเมย์นะ กดปุ่มแท็บนะคะ เมื่อกดปุ่มแท็บแล้วเมนูน้องจะหายไป เห็นไหมคะ เมนูควบคุมต่างๆจะหายไป แล้วก็ตัวเมาส์เนี่ยมันจะ control คือถ้าเราเลื่อนเมาส์ซ้ายหรือขวา มันก็จะ control แบบว่า เขาเรียกอะไร control น้องอะค่ะ อันนี้เมย์ใส่ ReShade นะ เพื่อความสวยงาม เห็นไหม แต่มันไม่ใช่มุมมองที่เอาไว้เล่นสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้ก็คือกดปิดได้เลย ถ้าเราไม่ใช้ คือใช้ปุ่มเดียวเลย ตัว main หลักนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเอาบางอย่างออกนิดนึง โอเค คือกรณีที่เราจะใช้มันก็แค่กดแท็บ อันนี้คือโหมดชีวิต เดิมทำได้อยู่แล้วนะ ไม่เกี่ยวกับ patch เกมอัปเดตที่ได้สีเพดานนะคะ น้องทำได้อยู่แล้วคือการกดแท็บ ไม่ใช้ก็กดปิด ก็กดแท็บซ้ำเหมือนเดิม แค่นี้เองนะคะ ส่วนเวลาที่เราไปใช้แบบโหมดสร้าง อ่ะ โหมดสร้างที่เป็นโหมดสร้างจริงๆอ่ะ ที่ไม่ได้เข้ามาเล่นตัวน้องอ่ะ ดั้งเดิมเลยอ่ะ เกมอ่ะทำไม่ได้นะคะ เวลาที่เราเข้าโหมดสร้างแบบไม่ใช้น้องซิมคือยังไง ก็คือกดไปที่บ้านหนึ่งที หนึ่งทีนะ ยังไม่กด play แล้วก็มีปุ่มค้อนอยู่มุมขวาล่าง เห็นไหม กดสร้างเลยนะคะ อันนี้คือการเข้าโหมดสร้างแบบไม่ผ่านการเล่นนะคะ โดยเฉพาะถ้าเกิดบ้านไหนที่ไม่มีน้องซิมเป็นเจ้าของ เวลาเรามาสร้างบ้านในโหมดแบบเนี้ย มันจะไม่กินตังค์ เงินจะเป็น infinity แต่ถ้าบ้านไหนมีเจ้าของอะต่อให้เข้าโหมดเนี้ย โหมดสร้างบ้านไม่เล่นใช้ชีวิตอะก็กินตังค์น้องนะ อ่ะฮะ อ่ะ โอเค ตอนนี้เราไม่มีน้องอยู่ในบ้านใช่ไหมคะ โดยปกติโหมดเนี้ยจะไม่สามารถที่จะ กด Tab ถ่ายรูปได้ ซึ่งปกติเมย์จะใช้ mod Better Build By ในการทำนะคะ ทีนี้สำหรับเกมตอนนี้เมื่ออัปเดตมาแล้ว เขาสามารถทำให้มันสามารถถ่ายรูปได้ โดยที่ ไม่ต้อง เข้าโหมดชีวิตนะ โดยปกติถ้าเราอยู่โหมดสร้างเนี่ย ภาพมันจะแบบเลื่อนๆอะสมมติว่าเมย์จะถ่ายรูปอย่างเงี้ย เลื่อนลงนิดเดียว เอ้า เงยไปซะสูง พอขึ้นหน่อยนึง เอ้า เลยหน้าอีก อย่างเงี้ย ถ่ายรูปไม่ถนัด โหมด Free Cam ตรงเนี้ยเลยจะคู่ควรกับสายสร้างบ้านมากๆ และเราก็ใช้กันมาตลอด ใครเป็นสายสร้างบ้านเนี่ย เดิมจะใช้ mod Better Build By ตลอด ตอนนี้ Free Cam พอเข้ามาอยู่ในเกมปุ๊บก็ยิ่งสะดวกมากขึ้น นึกออกไหมยิ่งสะดวกมากขึ้นในการกด Tab ตรงนั้น เดี๋ยวเรากดให้ดู กด Tab หนึ่งทีแค่นี้เลย ทีนี้เราก็ใช้เมาส์นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตย้ายไปฝั่งนี้ เราก็ใช้เมาส์ในการ control ปกตินะคะ เนี่ย control ปกติ แต่ว่า มุมกล้องมันจะเหวี่ยงนิดนึงนะคะ เราก็ต้องดูว่า บ้านน้องอยู่ตรงไหน แล้วเราก็ค่อยแบบว่า เลื่อนดู ใครจะถ่ายรูปก็กดตัว C แค่นี้เลย เราก็เลื่อนเมาส์ได้ตามสะดวก จะเงยจะหันไปที่อื่น จะเลื่อนกล้องไปที่อื่นก็ได้นะคะ เวลาที่เราเลื่อนกล้องนะคะ เราจะเลื่อนกล้องโดยการใช้ลูกศรก็ได้ หรือว่าจะใช้ตรงนี้ก็ได้นะ เนี่ย มองเห็นไหม ตรงนี้ก็เป็นการใช้ร่วมกันได้ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตกดแท็บออกก่อน หาบ้านไม่เจอแล้วหนึ่ง มันหมุนนะคะ โอเค เมย์ก็จะใช้ แล้วแต่ถนัด ใช้ลูกศรที่อยู่ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งก็ได้ แต่เมย์ถนัด WAD นะคะ ก็ กดแท็บหนึ่งที เสร็จแล้วเมย์ก็ เงยเมาส์ตามสะดวกนะคะ หลังจากนั้นเมย์ก็กด S เพื่อถอย เงยไปด้วยถอยด้วย อย่างนี้ก็ได้ อย่างนี้ก็ได้นะคะ เห็นไหม ง่ายไหม แค่นี้เอง แล้วก็กดลง แค่นั้นแหละ สังเกตไหมว่าการถ่ายรูปก็สวยงามขึ้น ไม่เกิน ไม่ล้นขอบ ไม่เกิน แล้วก็จะ เขาเรียกอะไร จะวิ่งไปทางไหนก็ได้นะคะ หรือ ไม่ได้ถ่ายรูปบ้านแต่อยากไปดู location อื่น ก็กด Tab ได้ แล้วก็กด ตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วแต่ถนัดเหมือนเดิม วิ่งไปเลยค่ะ เอาเมาส์ชี้นำทาง เมาส์เป๋ไปทางไหนก็วิ่งได้หมดนะคะ เราอยากดู map เผื่อแบบ อยากเห็นว่าตรงเนี้ย มันเป็นของที่ใช้ไม่ได้แหละ มันเป็น debug ในเกมมาแหละ แต่เราอยากรู้มันมีอะไรอะ อะไรเงี้ย ไม่ได้เอาน้องซิมไปนะ คือเราวิ่งเฉยๆ ทัวร์เขาเรียกทัวร์นะคะ เราไปไม่ได้หรอก เพราะว่ามันสุดแล้วนะคะ ส่วนที่เราไปได้มันก็จะมีแค่จำกัดตามที่เกมให้มานั่นแหละ เนี่ย อันนี้คือตัวอย่างของการใช้โหมด Free Cam ทีนี้ทำไมของเมย์ดูเหมือนแบบใช้งานง่ายจังเลยพี่ หนูต้องทำอะไรถึงได้แบบ เหมือนเงยมุมกล้องได้แบบนี้ สิ่งที่ใช้นะคะ มันขึ้นอยู่กับมุมกล้อง มุมขวาบน มีรูปกล้องวิดีโออยู่นะคะ รูปกล้องวิดีโอตัวนี้ ถ้าใครใช้มุมกล้องแบบซิม4มันจะกดลง ทีนี้เวลาเราใช้ Free Cam Free Cam กดลง เราก็ต้องก้มต่ำลงมาอย่างนี้นิดนึง มันมีเอาไว้สำหรับเมย์นะ มีไว้ถ่ายรูปเลย ไม่ได้ใช้อย่างอื่นเลย แล้วก็ไว้ดูแบบของในบ้านบางทีแบบกลัวของล้น อันนี้มุมกล้องซิม4เมย์ใช้ไม่ค่อยเป็นแล้วอะ คือไปติดมุมกล้องซิม3อะสมมตินะ สมมติทุกคนถนัดกล้องซิม4ใช่ไหม เนี่ย ตอนนี้มันอยู่มุมทะแยงอะ มันดูไม่ออกว่าตอนนี้ของมันวาง ชิดชั้นหรือยังเนี่ย สมมติของอย่างเงี้ย เราวางไปเราไม่รู้ว่าชิดหรือเปล่า เรากด Free Cam ได้ค่ะ กดแท็บ กดลง ไม่ค่อยถนัด ปกติใช้มุมกล้องซิม3เนาะ กดลงมาเลยค่ะ นี่เห็นไหม แล้วก็ดู ของมัน เฮ้ย ไม่ลอยนะ ของพอดีขอบ อย่างเงี้ย คือโหมด Free Cam ก็มาช่วยได้ แต่ถ้าจะให้ถนัดนะ เมย์แนะนำให้เปลี่ยนมุมกล้องเป็นซิม3 ซิม3จะอิสระ สมมติเมย์ใช้มุมกล้องซิม3การใช้มุมกล้องซิม3เมาส์ของเมย์จะเป็นแบบนี้เนาะ อ่ะ ดูนะ เวลาเมย์ใช้กล้องซิม3นะคะ เวลาเมย์ใช้ เมย์จะใช้เป็น ลูกกิ้ง เนาะ ลูกกิ้งจะเป็นตัวนำในทุกอย่างนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต เขาเรียกว่าอะไร อ่ะ โอเค พอแบบตั้งใจโฟกัสแล้วเหมือนแบบว่ามือไม่ไป สมมติว่าเมย์จะสร้างบ้านใช่ไหม อ่ะ เมย์จะดูพวก เข้าไปในบ้าน เมย์จะใช้ลูกศรนะคะ ตอนนี้เมย์กดลูกศรอยู่ฝั่งนี้ กดลูกศรอยู่นะ กดลูกศรอยู่ ทีนี้เมย์จะใช้ในการ ลูกศรไปด้วย แล้วก็สังเกตเมย์จะใช้ลูกกิ้งนะคะ ลูกกิ้งในการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ทีนี้ถ้าจะกดค้างมันก็จะเลื่อนมุมกล้องแบบนี้ กดลูกกิ้งนะ กดลูกกิ้งตรงกลางสังเกตไม่เกี่ยวกับนิ้วกลางนะคะ ลูกกิ้งนี่แหละ แล้วก็ยกอย่างนี้ ลากลงมา เห็นปะ ลูกกิ้ง ลากลงมา ลากขึ้น ลากลง เห็นไหมคะ แค่นี้เลย แค่นี้จริงๆ แต่ว่าแรกๆจะงงๆหน่อย เพราะว่ามันจะแบบ มันต้องแบบฝึกใช้ หมายถึงว่าใช้ให้มันชินแหละ ไม่ได้ฝึกอะไรมากนะคะ ใช้ลูกกิ้งเป็นส่วนใหญ่ในการที่จะเลื่อน ลองสังเกตมือเมย์กับบ้านที่เมย์กำลังเหวี่ยงเนาะ ที่มันเลื่อนแบบเนี้ย คือลูกศร อ่ะ เดี๋ยวเมย์วางมือก่อน อันนี้ที่เลื่อนได้ซ้ายขวาหน้าหลังเนี่ยคือลูกศรเฉยๆ พอมีลูกกิ้งปุ๊บ มันไปด้วยกัน เห็นไหมคะ แค่นี้เอง มันจะไม่เหมือนมุมมองซิม4ซิม4จะแบบ โอ๊ย ต้องเฉียงตลอด สร้างบ้านก็ต้องเฉียงอยู่อย่างนี้ ทีนี้ถ้ากด Free Cam อ่ะ มันไม่เหมาะกับโหมดสร้างบ้านแน่นอน เพราะว่าพอเราสร้างอ่ะมันจะหลุด จะใช้คำว่าอะไรดี ถ้าสมมุติเรากดอย่างเงี้ย มันก็จะต้องยังไงอะก็ต้องคาอยู่อย่างเงี้ยนึกออกไหมกดทีนึงมันก็คามุมกล้องอะ มันไม่เหมาะกับการที่จะค้างมุมกล้องแบบนั้น เมย์แนะนำว่าใช้มุมกล้องซิม3มันจะอิสระมากกับการสร้างบ้าน สังเกตมือเมย์ก็คือแบบ เลื่อนแบบชิลมากนะคะ แล้วก็เนี่ย แค่ใช้นิ้ว คลิกคลิกลูกกลิ้งนะ มันก็ดึงกลับมาแบบนี้ ดึงตั้งปึ้งอย่างเงี้ย เราได้แนวขนาดเลยเวลาเราทำบ้านเราก็จะรู้ว่า โอเคของเนี่ยบางทีวางบนเชลฟ์อิสระเนาะเราวางเอง เผื่อมันแบบลอยออกจากชั้นอย่างเงี้ยก็สามารถเช็คได้ อ่ะทีนี้พอเราใช้มุมมองเป็นแล้วปุ๊บ ทำยังไงต่อ มุมมองนะคะ เมื่อใช้แล้วใช่ไหม เวลาเราจะทาสีบ้าน ทาเพดานพูดผิด เราจะทาเพดานบ้าน เราก็ไปที่พื้นก่อนนะคะ บ้านเราอยู่ที่พื้นนะ เพดานบ้านอ่ะใช้โหมดเดียวกับพื้น กดไปที่พื้นนะคะ ข้างล่างตรงนี้ รูปสีพื้น เสร็จแล้วไปที่ตัวที่เป็นรูปพื้นแต่ว่าอยู่ข้างบน เห็นไหม มีแบบเป็นห้องกับเป็นแผ่นเปล่าๆ รู้ว่าอยากจะทาทั้งเขาเรียกทั้งพื้นก็กดเป็นห้องแบบนี้ ถ้าทาแบบทีละแผ่นทาเองก็กดอันเดียวนะคะ มองเห็นไหมเมาส์ที่อยู่ข้างล่างตรงนี้นะ โอเค ทีนี้ เมย์จะทาละ เมย์ทาชั้นล่างก่อน ชั้น1นะคะ ตอนแรกเมย์จะทุกคนจะยังไม่เห็นว่ามีเพดานตรงไหน ให้ทุกคนนะคะ คลิกไปที่ ตัวพื้นก่อน สมมติว่าจะทาเองเป็นแผ่นๆเนาะ คลิกไปก่อนเสร็จแล้วก็เลือกสีเลยนะคะ ขันลูกตา เลือกสีเลย สมมุติว่าเมย์เอาสีอะไร เมย์เอา eco พอกดที่สีปุ๊บ สีจะมาเลย เพดานจะขึ้นมาเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องพยายามทำอะไร อันนี้จะเป็นเพดาน ซึ่งเราไม่ต้องเงยก็ได้นะ ตอนเราทาจากฝั่งนี้เลย มันจะติด เมย์กดชิปนะ อันเนี้ยมันเลยติด ทีนี้พอเวลาที่เราจะลงไปดู มันสัมพันธ์กับมุมกล้องเมย์นะ พอเมย์ใช้มุมกล้องนี้ปุ๊บ เมย์ก็ลงอย่างนี้เลย <laughs> เห็นไหม พอเมย์ใช้มุมกล้องซิม3เมย์ลงแล้วก็เดินหน้าอย่างนี้เลยนะคะ แต่ถามว่าเงยได้ไหม ก็ยังเงยไม่สุด ทีนี้โหมด Free Cam จึงมาช่วย ก็กดแท็บ1ทีแล้วเงย เพื่อดูเฉยๆ มันไม่เหมาะกับการทาไปเงยไปเนาะ คือเขาตั้งใจให้เราทาตรงนี้ ไปชั้น2เหมือนกัน ถ้าเกิดยังไม่ได้กดเลือกสีพื้นอ่ะ มันจะยังไม่ขึ้นเพดานให้เห็นนะคะ แต่เมื่อเรากดปุ๊บ มันจะขึ้นเลยเพดาน นะคะ ก็ลากเหมือนทั่วไปเลย มันลากเหมือนพื้นนี่แหละ แต่มันจะไม่ใช่พื้นบ้านเรานะ มันแยกให้นี่แหละนะคะ ไม่กดชิปนะ อันนี้ แล้วพอเมย์ใช้มุมกล้องซิม3ปุ๊บ เมย์ก็ลากอย่างนี้เลย ปึ้ง มันก็ลากลงมาข้างบน เอ้ย ข้างล่างพูดผิด จากนี้ใช่ไหม ก็ลงมาอย่างนี้เลย เห็นปะ ใช้แค่ลูกกลิ้ง อ่ะ เสร็จแล้วปุ๊บ อยากดูตรวจสอบ ก็กดแท็บ แล้วก็เงยขึ้นไป แค่นี้เอง อันเนี้ย Free Cam อะเหมาะกับการตรวจสอบมากกว่า ไม่เหมาะกับการที่จะแบบ เอาไว้ทา ยังไงมันก็ดูแปลกๆ ถ้าเอาไว้ทานะคะ อ่ะ สมมุติว่าเมย์จะถ่ายรูป เมย์ก็กดแท็บ แล้วเมย์ก็เงยทีนึงปุ๊บ เมย์ก็กดลูกศร เมย์กดลูกศรไปด้วยนะทุกคน ตรงเนี้ย คือฝั่งไหนก็ได้ จะเป็นฝั่ง W ก็ได้ หรือว่าตรงนี้ก็ได้ เมย์ก็กดลูกศร บวกกับเมาส์ที่ เงยไปด้วยนะคะ พอกดเมาส์เงยไปด้วยปุ๊บ เมย์ก็ อ่ะ เลื่อนถอย ถอย อ่ะ อยากถ่ายรูปแบบไหนปุ๊บ เราก็ดู เลื่อนขึ้นเลื่อนลง ขึ้นลงบางทีอาจจะต้องใช้เป็น Q กับ D dog ถ้าใครไม่ถนัดขึ้นลงธรรมดาเมย์แนะนำเป็นปุ่มนี่นะ อย่างเงี้ย มันจะขึ้นลงได้มากกว่า Q กับ E พูดผิด เนี่ย มันจะขึ้นกับลงแบบเนี้ย เผื่อไม่ถนัดแล้วแต่ คือมันใช้ได้หลากหลาย เมย์ใช้ได้สองฝั่งเลย อ่ะ อย่างเงี้ย เมย์ก็จะถ่ายรูปได้ละ อยากถ่ายแบบติดหรือไม่ติดก็ได้นะคะ หมายถึงว่าติดเพดานหรือไม่ก็ได้ แล้วก็สามารถ เลื่อนลูกกลิ้ง ยิ่งเลื่อนยิ่งไกลเห็นไหม เลื่อนลูกกลิ้งกลับไปกลับมาได้นะคะ ยิ่งเลื่อนยิ่งไกลอย่างเงี้ย เห็นไหม แล้วก็แค่นี้เองจบ แล้วก็ถ่ายรูปกด C ใครใช้ Reshade ก็แล้วแต่ว่าตั้งคีย์ลัดไว้ยังไงก็ถ่ายรูป กดแท็บเพื่อ cancel ทุกอย่างให้เมนูกลับมา ง่ายไหม แค่นี้เอง คือเมย์สามารถใช้แป้นพิมพ์แบบยังไงก็ได้หมดอะคือตัวลูกศรนะคะ มันใช้ได้สองฝั่ง แล้วแต่ความถนัดตอนที่สร้างบ้านบางทีมือมันอาจจะค่อมมั่งไม่ค่อมมั่ง ก็แล้วแต่ว่าอยากจะใช้แบบ มุมไหนเป็นต้นนะคะ ก็เนี่ยง่ายไหม คือลูกกลิ้งนะบอกเลย เมย์ใช้แบบ ใช้บ่อยมาก แล้วมันก็ชินไปแล้ว ตอนแรกเมย์ก็ใช้มุมกล้องซิม4แต่ก็ไม่ถนัดเหมือนกันแรกๆอะ พอเปลี่ยนเป็นซิม3อะนะ ไม่ถนัดเหมือนกัน แต่พอแบบ ตั้งใจใช้มันอะ เข้าใจมันอะว่าเราใช้แค่ลูกกลิ้งเนาะในการเหวี่ยงเนี่ย เห็นปะ มันก็ไม่มีอะไรซับซ้อนนะคะ แล้วก็เงยบ้านอะไรก็คือ สะดวกเรา ลูกกลิ้งนะ อันนี้นิ้วกลางเมย์วางเฉยๆนะ ไม่ได้คลิกอะไรเลย ไม่ได้ใช้เลยเนี่ย ปกติเมย์จะไม่คลิกเลย เมย์ใช้แค่ลูกกลิ้ง ถ้าเกิดว่าเราจะไกลก็เลื่อนลูกกลิ้งออกมาใกล้ อ่ะ กดลงอ่ะ อย่างงี้ กดลงขนานปุ๊บปุ๊บ เห็นปะ มันแบบ ไม่รู้สิ ต้องไปลองฝึกให้ถนัด พอถนัดแล้วเราจะเขาเรียกว่าอะไร เข้าใจมันง่ายขึ้นนะคะสำหรับคนที่ อยากจะใช้มุมกล้องซิม3ก็ลองเปิดใจดูได้ รวมถึงก็สามารถใช้โหมดแท็บ กับตัวที่ เวลาส่องเพดานบ้านตัวเองหรือถ่ายรูปอย่างเงี้ย ที่เมย์ถ่ายรูปบ้านอันเนี้ยล่าสุดอะ เมย์ก็ใช้อย่างนี้เหมือนกันแท็บ ไม่งั้นคือ มุมกล้องมันจะโดนบีบ สมมุติว่าเมย์ไม่ใช้แท็บก็คือติดเมนูด้วยใช่ไหม แล้วเมย์เลื่อนปุ๊บมันจะเด้งเห็นปะ เราอยากจะให้มันพอดีตรงกลางปุ๊บ เอ้ยจะถอยลงมาหน่อย เอ้า เด้งขึ้นบ้านเห็นไหม คือ มันไม่เสมอตัว แต่พอเรากดแท็บปุ๊บ แล้วก็กดขึ้น กดขึ้นนิดนึงอ่ะ สมมติว่าขึ้นนี้อ่ะ เห็นไหม center เลยตรงกลาง เอาไปถ่ายรูปขึ้นปก YouTube สวย เห็นปะ ง่ายมาก นะคะ ขอให้มันสัมพันธ์กัน คือเราต้องพยายามฝึกมันนิดนึง แล้วเราจะเข้าใจมัน อย่าลืมว่าหลังคานะคะ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมอ่ะ เมื่อกี้พี่เมย์ทำแล้วมันมีหลังคา มีเพดานใช่ไหม กดสีก่อน กดทวนนะ กดที่แผ่นก่อน ไม่ใช่พื้นนะ พื้นมันก็คือส่วนพื้น กดที่แผ่นที่เป็นอยู่บน ข้างบน เดี๋ยวไปปิด ReShade แป๊บนึง อ่ะ กดแผ่นที่มันเขียนว่า ceiling by tile อ่านถูกไหม ตัวเนี้ยจะเป็นเพดาน แบบเนี้ยทาทั้งห้อง แบบนี้ทาทีละแผ่น นะ ตรงนี้นะ เมื่อเรากดแล้วนะคะ เมื่อเรากดแล้ว กดสีก่อน น้องจะขึ้นมาเอง ไม่ต้องไปตกใจนะคะ จะทาทีละแผ่น จะทา ทุกแผ่นอะไรก็ได้แล้วแต่นะคะ ได้หมดเลย เห็นปะ คือขอให้กดสีพื้นก่อน พื้นคือเพดาน พื้นบ้านคือพื้นสีเพดานเช่นกัน มันคือตัวเดียวกันนะ เดี๋ยวทุกคนจะแบบไหนวะ เมนูอยู่ไหนวะ กรณีที่ใครแบบ พื้นมันไม่ขึ้นอะหมายถึงว่าไม่มีไอคอนพื้นนะคะ อาจจะต้องไปเช็ค mod เผื่อว่ามี mod ตัวอื่นกระทบนะคะ แต่โดยเบื้องต้นเนี่ย ถ้า mod เป็นเวอร์ชันล่าสุดน่าจะไม่กระทบนะคะ รวมถึง Better Build By ถ้าเป็นตัวเวอร์ชันล่าสุด คือเขาอัพมา2รอบ ถ้าใครอัพล่าสุดแบบโหลดไฟล์ล่าสุดมาจะหาย จะไม่ไอคอนตรงเพดานจะไม่หายไปไหน อาการจะหายปกติ คือเล่นได้ปกติเลยนะคะ ระวังเรื่อง mod เสียแค่นั้นแหละ เพราะว่า patch อัปเดตเนี่ยเกมมันจะ เพี้ยนได้ถ้าเรามี mod เสียอยู่ในเครื่องนะคะ เนี่ยแค่นี้เลย คือตอนเนี้ยเมทาสีพื้นรอมันก็เลยขึ้นเห็นปะแต่พอเมแบบเอาสีออกปุ๊บ มันจะทำให้เห็นตัวพื้นบ้าน พอเมกดสีใหม่ เห็นไหมขึ้นมาละ คือเรากดชั้น1ชั้น2ปกติ ไม่ต้องไปพยายามหานะคะ สมมติเมย์ยังไม่ได้กดอะไร กดชั้น1กับชั้น2ก่อน แค่นี้เลย อาจจะทาชั้น2ใช่ไหม กดสี นี่มาแล้ว เห็นปะ ทาตรงนี้ก็คือเพดาน เดี๋ยวเราค่อยไปเงยดูได้นะคะ แต่ว่าอันนี้คือเราจะทาแบบ ทาก่อน แล้วเราค่อยเงยดูเงยถ่ายรูปอะไรเงี้ย จะถ่ายรูปยังเงยยังไงก็ได้แล้วแต่ แล้วคร่าวๆประมาณนี้สำหรับ อัปเดตการทาสีเพดาน รวมถึงการ ใช้โหมด Free Cam ก็วันนี้สอนพร้อมกันไปเลย เพราะว่าคิดว่าทุกคนน่าจะใช้ไปด้วยกันนะคะสำหรับ เรื่องของ มุมมอง แต่จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าใครแบบ เล่นใช้ชีวิตน่าจะเคยกดแท็บอยู่บ้างนะคะ ซึ่งมันใช้ได้มาก่อนแล้ว แต่เหมือนแบบเราก็บ่นกันมาตลอดเนาะ แล้วทำไมโหมดสร้างที่ไม่มีตัวละครซิมอะ โหมดสร้างข้างนอกอะ ทำไมถึงไม่ให้มี Free Cam วะ อะไรเงี้ย ก็คือแบบบ่นๆเฉยๆอะ ความที่เราแบบว่า อยากแบบ แค่ถ่ายรูปไม่ได้ต้องการเข้าไปเล่นซิมอะไรเงี้ย มัน ก็แปลกใจว่าทำไมเพิ่งมีอะไรเงี้ยนะคะ แต่ก็ไม่มีอะไรทุกคนก็อัปเดตมีแล้วมันก็แฮปปี้นะคะ เพดานก็สวยๆก็แต่งๆกันได้เลยนะคะ ก็โอเคค่ะ ประมาณนี้แหละสำหรับมุมกล้องนะคะ ใครที่ยังไม่ได้ลอง ก็ลองไปใช้กันดูนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตลาทุกคนไปแล้วนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝันดีได้ไหม อ๋อ เดี๋ยวคนอื่นมาดูตอนเช้าไม่ได้สิ วันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน เจอกันคลิปหน้าค่ะ บาย
Somebody like me.